บุฟเฟ่นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้วันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวพาไปดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับวันนี้มาจัดกันที่วัดกลางวรวิหารปากน้ำนะครับเป็นงานทำบุญครบรอบ100วันนะครับลูกค้าสั่งเป็นชุดอาหาร40ท่านสำหรับแขกละพระนะครับอาหารถวายพระผมจัดแบบฉันวงให้2วงครับส่วนแขกญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับผมจัดลงลายบุฟเฟ่ให้แบบนี้ครับผม ใครที่อยากจะทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาไม่อยากมีปัญหาเรื่องอาหารไม่อยากจะวุ่นวายเรื่องอาหารนะครับจบงานไม่อยากล้างถ้วยจานเองอาหารผมพ่อครัวแมวมีบริการในราคาประหยัดแต่รสชาติบอกเลยว่าสุดยอดครับผมรับรองไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเรื่องรสชาติอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิววันนี้ครับว่าลูกค้ารีวิวกับข้าวพ่อครัวแมวฝีมือพ่อครัวแมวว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่นะครับก็คือบริการดีๆจากร้านพ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ใครจะทำบุญงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาพ่อครัวแมวยกลายบุฟเฟ่สุดอร่อยไปเสิร์ฟให้ถึงที่งานเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ